สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ในเดือนสิงหา ว่าในเดือนกันยาเนี่ยพี่หมอจะมีคลิปพิเศษของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ นั่นคือคลิปนี้นั่นเองนะคะ หัวข้อก็ตามที่พี่หมอขึ้นเอาไว้เลยนะคะว่าเราจะมาส่องภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีกัน ซึ่งคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ อ่า เกริ่นไหมสักหน่อยนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่องพี่หมอเนี่ย พี่หมอจะเริ่มนับนะคะ ตั้งแต่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือเหมือนเดิมค่ะ ใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุน ทุกคนสามารถฟังคลิปของชาวเมถุนในช่องพี่หมอได้ทุกคลิปเลยนะคะ ก็ อย่างที่ขึ้นนะ หัวข้อคือภาพรวมดีร้าย พี่หมอจะใช้วิธีเปิดนะคะ เป็นดีก่อนแล้วก็ร้ายทีหลังนะ เลือก เอ่อ แยกกันเปิดนะคะ ก็ถ้าใครฟัง จะฟังไปเรื่อยๆ ก็จริงๆมันติดกันนะเนาะ เราก็ฟังไปเรื่อยๆได้นะคะ แต่จะแบบไม่อยากฟังเรื่องร้ายก็ฟังแค่ภาพรวมเรื่องดีก็ได้นะ เพราะว่าพี่หมออ่านเรื่องดีก่อนนะคะ ร้ายทีหลัง หรือถ้าใครแบบ ไม่อยากฟังพี่หมอพูดอะไรเยอะในตอนเปิดไพ่ เดี๋ยวพี่หมอทำ time stamp เฉพาะในส่วนของ เรื่องร้ายให้กดไปฟังกันนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวฝากให้ทุกคนเนี่ยลองฟังดูแล้วกันนะคะว่าในไตรมาสสุดท้ายของชาวราศีเมถุนเนี่ยไพ่เขาเห็นอะไรบ้างนะ เราเริ่มกันจากเรื่องดีก่อนนะคะ อย่างที่บอก นะ ขอดูหน่อยว่าเรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวเมถุนนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ไตรมาสสุดท้ายมีใครไม่เข้าใจคำนี้ไหม ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสามเดือนสุดท้ายนั่นแหละค่ะ ก็นับไปนะคะ ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมนะคะ หนึ่งถ้วย เดวิล เดอะมูน หกถ้วย Justice The Magician นะคะ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วย แล้วก็ The World นะ จริงๆมองว่าแน่นอนค่ะ อ่ะ ทุกคนเห็น Devil The Moon ซึ่งอาจจะกำลังคิดแล้ว เอ๊ะ พี่หมอเขาจะอ่านยังไงนะ ไพ่มันเป็นไพ่พลังงานลบ หรือบางคนก็เรียกง่ายๆว่าไพ่เสีย แล้วในหัวข้อเราคือเรื่องดี ก็ง่ายๆ พี่หมอก็แค่ดึงด้านดี <laughs> พี่หมอก็จะไม่ดึงด้านเสียของเขานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าเออ เรื่องดีของชาวราศีเมถุนขึ้นเรื่องอะไรบ้าง ที่เด่นๆ แน่นอนว่าเรื่องความรักก่อนแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ อืม คดีความ เดี๋ยวฟังก่อนนะ อย่าเพิ่งตกใจนะ คดีความดีตรงไหน นั่นน่ะสิ ก็ลองฟังก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีในเรื่องของ บางคนก็เป็นการงาน บางคนก็เป็นการเรียนแล้วกัน เพราะมันพูดถึงการเรียนรู้นะคะ อ่ะ ลองฟังนะคะ เราเริ่มจาก part ความรักก่อนนะ เรื่อง เรื่องดีเนี่ย พี่หมอมองว่าหลายๆคนเนี่ย มีโอกาสจะได้เจอกับใครบางคนนะคะ ที่ค่อนข้างจะ ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้ไม่ยากละกันในช่วงสามเดือนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะ เข้ามา ในตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย พี่หมอมองว่าเขาอาจจะเข้ามาแบบ เรียกว่ายังไงดี ไม่ชัดเจน อ่า หรือว่าจริงๆอาจจะเป็นคน คนเก่าๆก็ได้นะ ที่เขาเคยแบบ ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงเธอต้องการอะไรจากฉัน อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากเรา คนคนนี้คิดอะไรกับเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือความเดวิลอะ มองว่ามันอาจจะเป็นคนในลักษณะนั้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าในสามเดือนนี้เนี่ย คนคนนี้เขาจะมีความชัดเจนมากขึ้น อ่า หรือใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณก็จะได้รับ ความชัดเจนจากคนคนนี้มากขึ้นแล้วกันเนาะ หรือไม่ก็ อ่ะ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณกำลังพัวพันอยู่กับใครที่เขาให้ความรู้สึกนี้นะคะ ในช่วงสามเดือนนี้หรือไตรมาสสุดท้าย มีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนนี้ อ่า ทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินออกมาจากคนคนนี้ได้ ก็แปลแบบนั้นได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็ ในเรื่องของคดีความที่พูดไว้นะคะ จะบอกว่าใครที่อยู่ในช่วงที่มีปัญหาในลักษณะของมีคดีความฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลใดๆอยู่ก็ตามนะคะ ในช่วง หรือไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะ แบบบางทีเป็นลักษณะแบบ มีคู่กรณีอยู่ในขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่คดีความเนี้ยมันจะจบ จริงๆพี่หมอไม่ได้เห็น part ชัยชนะขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าคุณสามารถจบได้เนี่ย ถึงได้บอกว่ามันอาจจะจบกันที่ขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยกัน มีการเคลียร์กัน สามารถที่จะ พูดหรือว่าหาทางออกร่วมกันที่มันยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วมันก็ลงตัวได้นะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างพึงพอใจแล้วกัน ใครที่มีกรณีเรื่องคดีความฟ้องร้องใดๆอยู่นะคะ หรือมีปัญหาใดๆอยู่เนี่ย ก็คือมีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามานะว่าเราจะสามารถจบปัญหานี้ได้นะคะ โดยไม่ต้องไปถึงขั้นแบบ ขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยซ้ำไปในบางคนนะ ก็จะมีเกณฑ์นี้นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพก็เด่นนะ จะว่าไปใครที่มีปัญหาคือความ Devil the Moon เนี่ย ต้องบอกว่าเดิมทีเราต้องมีปัญหาก่อน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ รู้สึกว่าสุขภาพเนี่ย เจ็บออดๆแอดแอดนะ รักษายังไงก็ไม่หายเลย ไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ย สุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ที่ดี ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ย พี่หมอมองว่าในช่วงสามเดือนนี้แบ่งเป็น part ละกัน ใครที่ <coughs> ใครที่ กำลังมองหางานใหม่นะคะ ในช่วงนี้คุณจะมี โปรเจกต์หรือว่ามีคนมายื่นข้อเสนอ คือคุณจะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าไปหาก็ได้ แต่ก็จะมีคนมายื่นด้วยเช่นกันนะคะ ข้อเสนอเนี้ยเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจแล้วพี่หมอรู้สึกว่ามันมีได้มากกว่าหนึ่งข้อเสนอด้วยนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าจะรับเอาไว้แทบทุกอย่างที่สามารถจะรับได้ อันนี้เป็นข้อดีก่อน มันเหมือนกับโอกาสมันเข้ามา คุณก็อยากจะคว้าไว้หมด อยากจะทำหมดอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่อ่ะมีมีโอกาสดีเข้ามาในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมันจะไปส่งผลดีกับหน้าที่การงานของคุณได้ในอนาคตเหมือนมันเอาไปต่อยอดได้นะคะ เอาไปพัฒนางานได้นะคะ ประมาณนี้นะ ในเชิงของการเรียนเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากเลย แล้วก็ไอการเรียนรู้นี้ของเราเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ การเดินทางท่องเที่ยวมันดียังไง ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเดินทาง มันก็ตอบโจทย์ตรงตัวอยู่แล้วนะคะ ว่าคุณมีเกณฑ์ของการได้ไปเดินทางได้ท่องเที่ยวนะ หลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปไกลถึงแบบ ต่างประเทศแบบไกลๆเลยอะที่ไม่ใช่แบบประเทศเพื่อนบ้านอะก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็น plan หรือว่ามันเป็นโปรแกรมที่คุณแบบเคยคิดเคยวางแผนเอาไว้นานแล้วนะ ว่าเราอะอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปที่นั่นที่นี่ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหา มันมีอุปสรรค มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงสามเดือนนี้หรือไตรมาสสุดท้ายมีเกณฑ์นั้นแน่นอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องดี ส่วนการเงิน จริงๆการเงินเนี่ยพี่หมอมองว่าเงินเงินหลักอะไรได้หลักอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าตามปกติเลยค่ะถ้าเกิดว่ามีช่วงสะดุดอยู่ก่อนหน้านี้นะสามเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะเงินมันจะโฟลว์ขึ้นนะคะแต่ว่า มันเห็นเกณฑ์ของการอยากหาเพิ่มอ่ะหลายๆคนอ่ะเออมองหาแหล่งรายได้เพิ่มไปอีกอยากทำเพิ่มไปอีกถ้าใน part ของการหาเพิ่มเนี่ยอันนี้ต้องตอบว่าอยู่ที่แต่ละคนเลยนะเพราะว่าพี่หมอมองว่าช่วงนี้คุณทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันบางคนมันมีเกณฑ์นั้น มันก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้เราได้นะคะสร้างรายได้เพิ่มเติมให้เราได้นะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะทำมันจริงจังแค่ไหนความ Magician เนี่ยมันมีข้อเสียนิดนึงก็คือ เขาเอาแน่เอานอนยังไม่ค่อยได้มันเหมือนมันเป็นช่วงที่เขาแบบเพิ่งเริ่มสนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องดูต่อดูต่อว่าคุณจะไปสุดไหมกับสิ่งสิ่งนั้นนะอันนี้พูดถึงธุรกิจการงานที่เราหามาทำเพิ่มนะคะมันสามารถสร้างกำไรกำไรรายได้เสริมได้แต่อยู่ที่ตัวเราอ่าประมาณนี้นะอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่หลายๆคนมีโอกาสจะเจอนะคะในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในลัคนาราศีเมถุนนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเรื่องร้ายกันบ้างนะ เรื่องร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะมีเรื่องอะไรที่ชาวเมถุนควรรู้และจะได้เอาไประมัดระวังนะคะ ว้ายแป๊บนึง อ่าแป๊บนึงนะคะ หกไม้ แปดเหรียญ หนึ่งถ้วย อ่าเข้าใจละ เพราะว่าไพ่มันเนี่ยพลังงานบวกเยอะมากเลย โอเคเลย ควีนไม้ โอ้อะไรของพี่หมอเนี่ย แปดไม้ จัดเมนนะคะโอ้ หกเหรียญ และ สี่เหรียญโอ้โห พอเรามองหา พลังงานลบไพ่ไม่ขึ้นเลยเนาะ พี่หมอโดนแกงเนี่ยเมถุนเป็นราศีที่สามที่อ่านนะคะเสมอจำไว้เลยว่าเสมอถ้าเมื่อไหร่เห็นเมษเมษพฤษภเมถุนเตรียมตัวได้เลยอีกวันหนึ่งจะเป็นคิวของคุณนะที่คลิปจะมานะคะคือจะบอกว่า ตอนอ่านเมษกับพฤษภก็รู้สึกว่าไพ่แกงแบบนี้เลยค่ะ ในในเรื่องดีเนี่ยเขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้นไพ่ดีแบบเมื่อกี้เลย แต่ก็จะติดไพ่เสียหรือพลังงานลบมาให้เราอ่านด้วยนะคะ แต่พอเป็นเรื่องร้ายปุ๊บเนี่ย พี่หมอไม่เห็นคือเห็นไพ่เสียในใน หน้าไพ่น้อยมาก แล้วของเมถุนเป็นราศีแรกเลยในสามราศีที่ไม่ขึ้นไพ่พลังงานลบให้พี่หมอเลยดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูว่าจะตีความยังไงนะคะ จริงๆมันก็ตอบได้ตรงตัวอยู่แล้วนะว่าในการที่ เราเรียกหาเรื่องร้ายหรือว่าคำว่าร้ายของพี่หมอเนี่ยก็จะเหมารวมเลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องที่เราต้องระวังต่างๆนานาอะไรก็คือพูดง่ายๆมันก็คือตรงกันข้ามกับเรื่องดีเนาะ นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราเรียกเรียกหาหรือมองหาในโจทย์นี้นะคะ ทีนี้พอเขาเป็นไพ่พลังงานบวกมาให้เราก็แปลว่ามันแทบจะไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมีอุปสรรคหรือว่าไม่ค่อยมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนั่นเองนะ จริงๆเราควรดีใจที่เปิดมาแล้วไพ่มันแบบให้พลังงานนี้นะ แต่ ในเมื่อเรามองหาใช่ไหมคะ ก็จะอ่านด้านลบของพลังงานไพ่บวกเนี่ยแหละว่ามันมีอะไรที่เราต้องระวังอยู่ในหน้าไพ่บ้างนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือก เอ้ยไม่ใช่ พี่หมอไปทำพิกอเด็กมาก่อนหน้านี้นะเลยติดคำนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนนะพี่หมอมองว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายอะค่ะสิ่งที่คุณต้องระวังอ่ามากที่สุดเลยคือณตอนนี้ไพ่เขารู้สึกว่าสามเดือนนี้มันยังเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างราบรื่นนะในหลายๆเรื่อง เขายังไม่เห็นปัญหาใหญ่ๆของชาวราศีเมถุนขนาดนั้นนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาก็จะขึ้นเตือนว่าหากคุณ ทำอะไรที่มันแบบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะพูดเนาะมันก็อาจจะส่งให้ตัวคุณสามารถเกิดปัญหาได้ในบางคนแล้วกันนะคะ ก็ลองฟังนะลองลองฟังดูนะคะ หลักๆเลยเนี่ยพี่หมอรู้สึกว่าในช่วงสามเดือนหรือไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้เราก็เห็นในเรื่องของการงานเนี่ยมันขึ้นในเรื่องของการได้เริ่มต้นใหม่หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักเองก็ตามนะคะมันขึ้นในเรื่องของการได้เจอคนใหม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาให้กับคุณหรือว่ามันจะเป็น เรื่องที่คุณควรจะต้องระวังเออให้กับให้กับชาวราศีเมถุนก็คือสิ่งใหม่นั่นแหละค่ะก็คืออะไรใหม่ๆที่คุณกำลังจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้ชัยชนะต่างๆความสำเร็จต่างๆการได้รับความยอมรับต่างๆนั่นแหละค่ะที่มันกำลังเข้ามาหาคุณเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังถามว่าให้เราระวังอะไร เท่าที่มองจากหน้าไพ่เนี่ยก็คืออย่าหลงละเลงค่ะอย่าหลงละเลงกับชัยชนะต่างๆที่ได้มาความสุขต่างๆที่ได้มาความสำเร็จต่างๆที่ได้มาเราสามารถมีความสุขกับความ ความสำเร็จในชีวิตเราได้ค่ะเราสามารถมีความสุขกับสิ่งดีๆที่เข้ามาได้นะพี่หมอไม่ได้บอกให้คุณไม่มีความสุขให้คุณมีความสุขได้แต่อย่าหลง อ่า จริงๆไพ่ไม่ขึ้น Devil เลยเนาะ Devil ไปอยู่ในไพ่ดีเนาะ ในในเรื่องดีเนาะ ตรงเนี้ยไม่ขึ้นเลย ทำไมพี่หมอถึงอ่านว่าหลง ก็เพราะมันดีจนล้นไง เราคิดกันตามหลักความเป็นจริงนะคะ เขามองว่า judgment เนี่ยก็สามารถแทนได้เบาๆนะ แทน Devil ได้เบาๆ ไม่เหมือนกันขนาดนั้นหรอก แต่พี่หมอมองว่าเป็นพลังงานที่แทนกันได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณหลงไหลหรือว่า ไม่ระมัดระวังกับอ่ะสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในช่วงหนึ่งในช่วงสามเดือนเนี้ยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ จากที่มันควรจะดีมันก็อาจจะ drop ลง อาจจะไม่ถึงกับร้ายแรงหรอก แต่ว่า drop ลงหรือว่า ไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดหวังตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสรุปเลยง่ายๆนะ ในเมื่อมันไม่เจอเรื่องร้ายแล้วเราก็ไม่ต้องไปมองหามันขนาดนั้นนะคะ ก็คือให้ระมัดระวัง สิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะได้เจอในช่วงสามเดือนนี้ โดยเฉพาะความสำเร็จ การได้รับความยอมรับ ชื่อเสียง เงินทอง อำนาจนะคะ ที่มันกำลังจะตามเข้ามา มันสามารถเปลี่ยนคุณได้ เขาบอกให้คุณเนี่ยพยายามรักษาความเป็นตัวเองในก่อนที่คุณจะเดินทางมาหาความสำเร็จของคุณเนี่ย คุณพยายามรักษาด้านนั้นของตัวเองเอาไว้นะคะ เป็นคนที่แบบสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย อ่อนน้อมถ่อมตนนี่ดีมากๆ แล้วก็ควรเป็นคนที่จิตใจดี อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือไพ่เนี่ยก็ไม่ได้เห็น energy ของคนที่ จิตใจไม่ดี หรือว่าเป็นคนไม่ดีขนาดนั้น แต่พี่หมอแค่รู้สึกว่า มันเป็นไปได้ทุกพี่หมอเชื่อว่าทุกคนฟังก็รู้สึกเหมือนกันนะ เข้าใจได้เหมือนกันว่า มันเกิดขึ้นได้จริงๆในสังคมเราในชีวิตมนุษย์เรา เวลาที่เราขึ้นจุดสูงสุดในชีวิตเรามักจะหลงกับอำนาจเงินทองชื่อเสียง มองว่าแม้ว่าในสามเดือนนี้ถ้าคุณหลงไปกับมันจริงๆ มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก เอาจริงนะ พี่หมอมองว่ามันก็ยังไม่ได้มาทำร้ายคุณขนาดนั้นนะคะ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้ขึ้นมาเตือนว่า ก็เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เราควรระวังที่สุดนะ มันไม่มีอะไรที่ ดีสุดร้ายสุด เพราะฉะนั้นพยายามเดินทางสายกลางนะคะ พยายามเป็นคนที่ โฟกัสที่การกระทำตัวเองดีกว่า เออ โฟกัสว่าทุกวันนี้ เราทำอะไรเพื่อตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนดีหรือยัง เมื่อเราทำให้ตัวเองดีแล้ว เราทำให้คนอื่น ได้บ้างไหม อ่า ดี ดีแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ มันสำคัญที่การกระทำนั่นคือ judgment นะคะ คุณจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่กับคุณไปได้ยาวนานขึ้น อ่า ประมาณนี้นะ ถือว่าแฮปปี้นะ ไปไปมามาเจอแต่เรื่องดีก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นการอ่าน เพื่อที่มันเป็นการอ่านแบบกว้างๆแหละ จริงๆก็แล้วแต่ว่าไพ่เขาจะขึ้นอะไรมานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะมันมันมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนเนาะ ที่จะ อยู่ในช่วงขาขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นต่อให้เราเปิดไพ่ไม่ดีอ่ะ หาเรื่องไม่ดีอ่ะ มันไม่เจอไง ก็ไม่ต้องไปค้นหามันนะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ไตรมาสสุดท้ายของปีพี่หมอมองว่ามันเป็นช่วงที่คุณไม่ได้เหนื่อยมาก แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ความ ความดีงามนั่นแหละในชีวิตที่มันกำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ เราเราจะ control มันไว้กับตัวเราได้มา มากน้อยแค่ไหนได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่การกระทำของเราเองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้ที่พี่หมอตั้งใจทำหวังว่าชาวเมถุนนะคะจะชื่นชอบกันนะคะแล้วก็ใครที่ชอบฝากกด like ฝากกดแชร์นะคะกดติดตามนะคะหรือว่าเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้กันแนะนำติชมคือแบบมีอิทธิพลกับพี่หมอทั้งหมดเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปการงานการเงินในเดือนตุลาแล้วก็คลิปความรักสุขภาพในเดือนตุลาคือคลิปแต่ละเดือนมันยังมีอยู่นะคะอันนี้เป็นคลิปพิเศษที่เหมือนทำเป็นการตั้งคำถามขึ้นมานั่นแหละแล้วก็มาส่องผ่านไพ่กันว่าเออเรามีเกณฑ์อะไรบ้างประมาณนั้นนะคะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ